ครับผมสำหรับเครื่องนับเหรียญของเรานะครับ ในกรณีที่มีปัญหา ที่เจอเยอะก็คือว่า จะเป็นเกี่ยวกับเซ็นเซอร์นะครับผมเวลาลูกค้าเปิดเครื่องมาเราจะพบว่า ดูนะครับผม จะขึ้นคำว่า E9 นะครับผม ซึ่งหมายความว่าเซ็นเซอร์ของเราอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับด้านทางพวกฝุ่นเกาะอะไรอย่างเงี้ยครับผม อันนี้ผมแนะนำนะครับผมถ้าสมมุติว่าลอง แกะตัวนี้มาทำความสะอาดเซ็นเซอร์ดูนะครับผมแล้วถ้าหายก็คือสามารถใช้งานได้ปกตินะครับผม ครับผมวิธีการแกะเครื่องตัวนี้นะครับผมอย่างแรกต้องมีไขควงหัวแบบนี้นะครับผม1อัน วิธีการไขก็คือไข3จุดนะครับ จุดตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผม แค่นี้เองครับก็สามารถเปิดกรอบแล้วก็มาดูเซ็นเซอร์เราได้เลยครับผมอย่างผมไขเป็นตัวอย่างนะครับ น็อตก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับผมหลังจากเราไขน็อต3ตัวออกมาแล้วนะครับ เราก็สามารถดึงขึ้นมาได้เลยนะครับผม แต่สังเกตว่าจะมีเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ที่ผมได้บอกไว้ตั้งแต่ตอนแรก ส่วนมากนะครับจะมีฝุ่นครับผม เราก็สามารถใช้เครื่องเป่าฝุ่นหรือว่าใช้ผ้าของเราครับเช็ดทำความสะอาดตรงใต้ตรงนี้ได้ครับผมเนี่ยครับ แล้วก็เช็ดตรงนี้ทำความสะอาดครับผม แต่จุดเซ็นเซอร์ของเราจะอยู่ตรงนี้ครับผม เราก็เน้นเป็นพิเศษหน่อย แล้วก็ถ้าสมมติว่าเช็ดเสร็จแล้วนะครับผม เราลองเปิดเครื่องดูถ้ายังขึ้น E9 อยู่ เราก็ต้องมาดู บริเวณ ตรงนี้นะครับ ว่ามีอะไรไปติดหรือเปล่า เนี่ยครับผม ถ้ามีก๊อตเทปหรือว่ามีอะไรไปติดนี้เราก็ลองตรวจสอบดูแล้ว ตอนนั้นเราก็ ดูได้ครับผม ถ้าสมมติไม่มีแล้ว ตรงนี้ถ้าสมมติว่ามีใช่ไหมครับ เราก็ทำความสะอาด แต่ถ้าไม่มีก็ลองเปิดเครื่องดูครับผมว่าใช้งานได้หรือเปล่า ถ้าใช้งานไม่ได้ยังไงก็สามารถส่ง มาที่ทางฝ่ายช่างของเราได้ครับผม เพื่อทำการตรวจสอบอีกรอบครับ ครับผมหลังจากเราทำความสะอาดมาแล้วนะครับผม เราจะมาลองเปิดเครื่องกันดูนะครับว่า E9 ของเราหายไปหรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็ขึ้นปกตินะครับ แสดงว่า เครื่องที่ฟ้อง E9 นี่เป็นที่เซ็นเซอร์ของเราจริงๆนะครับผม ยังไงก็ลองทำตามที่ผมแนะนำดูก่อนนะครับผม